สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ นี่ได้เมนูแซ่บๆครับฝากพี่ตอนน้องหอยนางรมพี่น้องหอยนางรมสดๆครับ ผักกับผักแกมก็สิมีผักกระถินพี่น้อง กินลงไปมันสิหวานฉ่ำใส่กันเลยเอาขั้นตอนแรกครับ สูตรน้ำแจ่วน้ำจิ้มเพิ่นครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ สูตรยำ อืม แล้วก็สิมี เอิ้นว่าพริกเผาครับ ใส่พริกเผาพร้อม อืม ใส่เบิดขวดเลย คือแก้บ่ได้ซะ <laughs> นี่ อืม นี่พี่น้องเด้อ เอาทางนี้งัดๆครับ อืม พริกเผาเพิ่มสีสันครับ นี่ เอาขั้นตอนสุดท้ายหอมเจียวห้วยครับบาดนี้ อืม แม่นดีแท้นี่ โอ้หอมใหม่ๆครับ โรยลงไปเลย แซ่บๆฉ่ำๆนี่ มา ใส่เลยแหละพี่น้อง โคเล่จักหน่อย อืมหอมหอมเจียว ใส่กับบักพริกเผา ใส่กันพี่น้อง โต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  มาเด้อพี่น้องเด้อ สวยครับยังไงครับอืม การผักกระถิน มันสิหวานครับ อืม ใหม่ๆสดๆ อืม อืม หวานจ่วยๆเลยครับ ใส่ทั้งหอมแดงใส่ทั้งหอมเจียวก็แซ่บอีกแบบหนึ่งพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นบ่เคยกิน รสชาติเป็นไดพอดำมันจะออกหวานๆครับ อืม หวานละมุน ผู้เคยกินมันก็ที่บอกว่าแซ่บ สวยคำยังไง อืม อืมแซ่บมันพริกเผา พอเพิ่นว่ามันเข้ากัน อืม ถามว่าคาวบ่บ่คาวครับแซ่บ แต่ก่อนบ่เคยกิน แม่นกซื้อมาสู่กินแล้วว่ากินกับผักกระถินว่าซั่น ติดใจเลยครับ ถือกวางพริกเผา แห้งหวาน ผักกระถินข้างทาง รสชาติหวาน กินง่ายครับ บ่เหนียวนำ สูตรใส่น้ำยำเลย อืม อืม ใส่กับผักกระถิน หวานลงเว้ยๆครับ อืม ใส่หมักพริกเผา มันจังหวาน อืม ครบเซต เผ็ด ส้ม เปรี้ยว หวาน อืม มีทุกแบบเลย เราต้องเอาเข้าพร้อมกัน ตอนกระเทียมเจียวยังบ่ทันนะมันกรอบพี่น้อง ยำใส่น้ำกันแห้งหวาน อืม อิ่มแล้วพี่น้อง แซ่บๆครับมื้อนี้ ยำหอยนางรม ซื้อมาพี่น้องแจ่วกะรสเด็ดครับซีฟู้ด แซ่บๆน้องกันมื้อนี้ครับมีทางหอมเจียวมีทางพริก พริกเผาครับ แกมหยอดผักกระถินแซ่บๆมื้อนี้ฝากพี่น้องฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับมื้อนี้บ่ได้กินอาหารปลาพี่น้องเลย มื้อนี้กินหอยครับ เอาพี่น้องท่านใดสนใจครับบ่ว่าสิเป็นเห็ด เห็ดละโงก เห็ดปวกครับอันนี้คือเฮาล้างเรียบร้อยแล้วเห็ดเพาะแน่ครับช่วงนี้ตามฤดูกาลพี่น้องไอ้ฝนตก มีเห็ดมีหอนขึ้นมาครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำเรื่อยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ